ส่วนวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมารีวิวนะครับในรุ่น Cab นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สเปค ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับใส่แว่นเนื่องจากว่ามีอาการแพ้แสงนะครับก็เลยต้องใส่แว่นในการรีวิวนิดนึงนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น XL นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์ เทอร์โบเดี่ยวฟอร์ดจะมี 2 แบบนะครับก็คือเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่คันนี้เป็น 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 150 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับรุ่น XL รุ่นเตี้ยนี้จะมีแค่ 3 สีนะครับก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยพาทุกท่านนะครับดูรอบคันนะครับ มิติตัวรถนะครับคันนี้นะครับความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 1910 มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับความยาว ตั้งแต่หน้าไปถึงหลังเนี่ยครับอยู่ที่ 5370มิลลิเมตรแล้วก็ ความสูงของรถนะครับอยู่ที่ 1769มิลลิเมตรนะครับ ground clearance นะครับความสูงจากพื้นนะครับความสูงจากพื้นขึ้นมานะครับอยู่ที่ 180มิลลิเมตรนะครับถังน้ำมันความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 80 ลิตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับพาไปชมรอบๆคันตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ภายในนะครับสเปคโดยรวมของคันนี้เป็นยังไงนะครับไปชมกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะครับด้านหน้านะครับของ Ford นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับหลายท่านนะครับอาจจะเห็นบนท้องถนนเนี่ยก็จะเป็น ด้านหน้าของ Ford จะมีตกแต่งหลายแบบเลยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ของ Ford เนี่ยเขาจะมีการตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆของแบรนด์ซัพพลายเออร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานในรุ่นกระบะนะครับก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะต่างกันแค่สีตัวกระจังบริเวณของหน้าก็ต่างกัน แต่ละรุ่นต่างกันไปนะครับแต่พื้นฐานที่เป็นมาตรฐานจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปจนถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เรียกว่ากระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับในรุ่น XL นะครับเป็นสีดำ ดำด้านนะครับ แล้วก็มีเส้นคู่นะครับแบบนี้นะครับพาดกลางโลโก้ Ford นะครับตัวขนาดใหญ่เลยนะครับส่วนชิ้นล่างนะครับชิ้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับลงมานะครับลงมาแบบนี้นะตรงนี้ส่วนนี้จะเป็น กันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับในรุ่นนี้ไฟนะครับจะเป็นแบบหลอดไส้นะครับจะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมของไฟหน้านะครับส่วนนี้เป็นไฟหรี่นะครับ ในรุ่นนี้จะได้เป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ก็ จะมีเซ็นเซอร์นะครับจับความเข้มของแสงกรณีที่เราขับไป ในอุโมงค์หรือทางที่แสงมืดลงนะครับในเวลาใกล้ที่จะมืดลงเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำการเปิดสว่างขึ้นมานะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ยังไม่ได้มานะครับแต่ว่าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ชิ้นหน้านี้นะครับก็สามารถจะถอดเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ตกแต่งได้นะครับเช่นใส่พวกโลโก้เป็น FORD Ford ที่เหมือนกับในรุ่นของ Raptor นะครับ แล้วก็กันชนล่างนี้ครับก็สามารถเปลี่ยนนะครับตกแต่งใน แบบอื่นได้นะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีร้านซัพพลายเออร์ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในจุดอื่นกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับคิ้วล้อเนี่ยตรงนี้เป็นสีดำตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานนะครับบางคนแต่งรถเพิ่มก็อาจจะไปเพิ่มคิ้วล้อที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้แต่ตัวนี้มีมาแล้วนะครับล้อนะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับเป็นขอบ16นะครับขนาดของยางนะครับ215 70นะครับ R16 นะครับ ด้านข้างนะด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็จะมีคำว่าเทอร์โบนะครับสีดำนะฮะตรงนี้นะครับชิ้นงานชิ้นตรงนี้ครับของ Ford เนี่ยจะถอดได้นะครับ ตั้งแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยก็ถอดได้หมดเลยนะครับถอดได้ทั้งสองด้านเพราะว่า ตัวนี้ถอดแล้วมันสามารถร้อยท่อ เข้าไปได้ท่อ ID เข้าไปได้กรณีที่ จะเอารถไปลุยนะครับลุยไม่ต้องการให้น้ำเข้าอะไรเงี้ยครับก็ถอดร้อยท่อได้ทั้งฝั่งนู้นนะครับ ด้านข้างนะครับรุ่นนี้ยังไม่ได้บันไดข้างมานะส่วนมากแล้วรถ ที่เป็นรุ่นเตี้ยเนี่ยก็จะไม่ได้มีบันไดข้างมาอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะไปติดแต่งเพิ่มก็ ใส่เพิ่มเติมได้นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเป็นแบบพับมือนะ มันเป็นพับมือนะครับแต่ว่าการปรับองศาภายในเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ มือจับ ด้านข้างของตัวรถนะครับเป็นสีดำ ด้านนะครับขอบคิ้วกระจกนะครับเป็นแบบสีดำนะครับ สีดำ นะครับ มาดูมิติของกระบะ ท้ายกันบ้างนะครับ นี่ กระบะท้ายของ Ford เนี่ยเขาจะมีแผ่นพลาสติก กันรอย ขอบกระบะมาให้เลยนะครับตั้งแต่โรงงานนะฮะกระบะท้ายก็มีให้นะครับทุกจุดนะครับแล้วก็สังเกตตัว โป่งอย่างเงี้ย ตัว body ครับมันจะ wide body มาเลยนะครับถูกขยายมาเนื่องจากว่าใน Next Gen Ranger เนี่ย เขาถูกขยาย ฐานล้อให้กว้างขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบหลอดไส้นะครับนี่ฮะ แล้วก็กระบะท้ายนะครับ ก็จะมีแบบนี้คล้ายๆสปอยเลอร์เหมือนกันนะ เพื่อตรงนี้ก็จะหนาขึ้นนะครับการวางของอะไรเงี้ยพาดบรรทุกก็ ดีขึ้นนะครับ กระบะด้านท้ายนะครับมีความกว้างนะครับตรงนี้ฮะมันกว้างเลยนะสามารถวางแผ่นไม้พาเลทได้เลยนะครับไม่ติด ซุ้มล้อแล้วนะครับเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับแผ่นตรงนี้ที่ปิดไว้เนี่ย เราสามารถที่จะเดินสาย หรือปลั๊กไฟนะครับที่เหมือนกับในรุ่น Wildtrak ได้เลยเพียงแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่ได้ให้มาจากโรงงานนะครับถ้าใครอยากติดเพิ่มก็มีช่องสำหรับติดไว้ให้ทำได้นะครับนี่ ฝาท้ายนะครับมือเปิดเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยจะมีเส้นไม้บรรทัดมาด้วยสำหรับคนที่ทำงานด้านหลังกระบะท้ายแล้วก็มีตัว แคมป์นะฮะแคมป์จับนะฮะ แล้วก็ฝาท้ายพวกนี้ครับ สามารถที่จะซื้อตัว Easy Lift นะครับผ่อนแรงนะครับ มาติดตั้งเพิ่มได้นะครับในรุ่นพวก Ranger Sport อะไรพวกนี้มันจะมีตัวผ่อนแรงซึ่งซ่อนอยู่ตรงขอบกระบะท้ายนะครับแต่ว่าในรุ่น XL เนี่ยไม่ได้แถมมาให้จากโรงงานแต่สามารถ แต่ว่าเจาะรูทำมาให้แล้วนะครับก็ซื้อมาติดเพิ่มได้นะครับบางคน ติดโช้คข้างแบบนี้ ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะดูไม่สวยงามนะครับแต่ถ้าติดตัว Easy Lift ที่ผ่อนแรงซ่อนไว้ตรงนี้มันนอกจากสวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับผ่อนแรงได้จริงนะครับ กระบะท้ายนะครับปั๊ม โลโก้คำว่า Ranger มาให้เลยนะครับจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีโลโก้ขนาดใหญ่นะครับ มาให้นะครับรุ่นนี้ไม่ได้กล้องหลังนะครับ ไม่ได้กล้องมองหลังแต่สามารถติด กล้องมองหลังที่ซ่อนไว้ในนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่รุ่นอื่นมีให้เนี่ยเราสามารถเบิกมาติดได้นะครับ กันชนท้ายรุ่นนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ว่าสามารถเบิกหรือว่าติดตั้ง เพิ่มได้นะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับซึ่งในรุ่นที่ขยับสูงไปกว่านี้มันจะมีบันไดข้างที่เหยียบแบบนี้ เหยียบด้านข้างขึ้นแบบนี้ครับ เหยียบข้างๆนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ดูพอดีอยู่ใกล้ๆเลยครับนี่ฮะ บันไดข้างที่เหยียบ ขึ้นแบบนี้นะครับ ในรุ่น XL ไม่มีนะครับยังไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ตรงขอบกระบะท้ายพวกนี้ครับ เขาทำการเจาะมาแล้วนะเจาะมาให้สำหรับคนที่จะติดโลบาร์อะไรเพิ่มเนี่ย ก็สามารถถอดตรงชิ้นตรงนี้ออกแล้วก็ติดได้เลยนะครับ เสาอากาศวิทยุนะครับนี่ฮะดูผิวเผินนะฮะอาจจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับแต่ว่าตรงกลางมันสามารถบิด เสาอากาศ ต่อเพิ่มไปได้นะครับเขาจะมีมาให้นะครับมีมาให้ด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ติดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ภายในนี่นะครับ ประตูเปิดนะครับ แคปเปิดได้นะครับแบบนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับในเรื่องของ cab เปิดได้เนี่ย เผื่ออะไรท่านยังไม่ทราบนะ Ford เป็นเจ้าแรกครับที่คิดระบบ cab เปิดได้แบบนี้นะครับ ระบบเปิดแบบนี้นะครับก็คือตัว Open Cab นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ประตูแผงประตูด้านข้างนะครับแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นบุนุ่มสีดำนะครับแล้วก็นะฮะตัวปลดล็อกประตูนะครับปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกประตูนะครับตัวนี้จะใช้งานร่วมกับฝาถังน้ำมันนะครับปลดล็อกฝาถังก็ใช้ตัวนี้นะครับ กระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง2บานนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับจะได้ไฟฟ้าที่เป็นออโต้เลยนะครับทั้ง2บานนะครับ ปกติเนี่ยเรามักจะเห็นว่าเป็นออโต้นะครับแค่ฝั่งคนขับแต่ตัวนี้ได้เป็นออโต้ขึ้นลงนะครับทั้งคู่หน้าเลยทั้ง2บานเลยนะครับแล้วก็ตัวเปิดประตูนะครับนี่ ตัว Next Gen นะครับจะเปลี่ยนการเปิดประตูใหม่แล้วครับจากเดิมนะครับปกติเราจะดึงนะฮะดึงเปิด ด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ก็ดันไปแต่ทีนี้ตอนนี้ครับในรุ่นนี้นะครับ เปิดประตูนะครับทั้งจับดึงเข้าดึงออกแล้วก็กดเปิดประตูจะอยู่ในจุดเดียวกันแล้วนะครับนี่ฮะเวลาเรากดเปิดประตูปุ๊บเรากดตรงนี้นะครับแล้วก็จับดันได้เลยนะครับ มันจะใช้สเต็ปในการเปิดประตูเนี่ย ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับปรับนะฮะปรับไฟฟ้านะครับปรับกระจกนะครับไฟฟ้านะครับก็ปรับข้างไหนก็กดข้างนั้นแล้วก็ปรับจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ อันนี้เรามาดูภายในนะครับตัวนี้นะครับเบาะนะครับเบาะยังเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านี่ฮะเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เบาะผ้านะครับตัวนี้ ปรับพิงหลังนะครับในรุ่นนี้ ไม่ได้มีตัวปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นปรับลงมาให้นะครับ มาตรงนี้กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้นะเป็นปุ่มเกี่ยวกับระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยได้เป็นออโต้มาจากโรงงานนะครับนี่ฮะ ตัว A นะครับเวลาเราใช้เราปรับไปที่ตัว A เนี่ย แค่นี้เองนะครับเวลาเรา ไปในที่แสงมืดเนี่ยระบบไฟก็จะเปิดให้เองนะครับตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มแสงลดแสงที่หน้าจอเวลาขับตอนคืนแล้วแสงมันแยงตาครับ มาดูด้านนี้ครับ ตัวนี้ช่องวางแก้ว ช่องวางแก้วไม่ได้มีให้นะครับแต่ว่าในรุ่นที่สูงกว่าจะมีแต่ว่าก็สามารถสั่งซื้อเบิกแล้วก็ มาใส่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นช่องแอร์นะครับคอนโซลหน้าจะเป็นงานเป็นพลาสติกนะไม่ได้บุนุ่มแล้วตรงนี้เหมือนกันแต่ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันไม่ได้บุนุ่มนะครับแต่ว่าลวดลายเนี่ยจะมองผิวเผินก็จะคล้ายๆกับ Kevlar เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะตัดเป็นสีเทานะสีเทาแลมโบนะครับกุญแจนะครับให้ดูกุญแจนิดนึงกุญแจเป็นแบบนี้ฮะเป็นรีโมทนะครับเป็นแบบนี้ กุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบ ไขสตาร์ทนะครับ เป็นแบบไขสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผม สตาร์ทให้ดูแล้วกันนะครับ เมื่อกี้อธิบายช่วงไฟนะครับ ทุกท่านอาจจะ บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ สังเกตไหมครับ เปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำไม่ใช่ฝาถังน้ำมันขออภัยครับ ฝากระโปรงหน้าจะไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ จะไปเปิด ด้าน ซ้ายของคนขับนะครับนี่ฮะ เนื่องจากว่า ลายการผลิตในไทยครับเขามีการส่ง นอกด้วยนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยก็เลยใช้เหมือนกันเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยครับก็พวงมาลัยจะอยู่ ด้านซ้ายนะครับ ก็เลย ใช้ ยังอยู่ด้านนู้นอยู่ ผมเข้าใจคิดว่าผมเองผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากมากก็แค่ขยับไปดึงเปิดแค่นั้นเองเราอาจจะไม่ คุ้นชินนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ สตาร์ทนะครับนี่ฮะปึ๊บ เวลาเราสตาร์ทนะครับ ด้านหน้า มาตรวัดเนี่ยจะขึ้นโลโก้แล้วก็เป็นรูปรถเลยนะครับ นะฮะ แอร์ก็จะเปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะผมก็จะลดแสงแอร์นี้ลดพัดลมแอร์นิดนึงเนื่องจากมันดังนะครับ มาตรวัดนะครับเป็นแบบดิจิตอล 100% นะขนาด ใหญ่นะครับ ขนาด 8 นิ้วเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็จอตรง คอนโซลกลางตรงนี้จะได้เป็น 10.1 นิ้วนะครับ ก้านนะครับก้านไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบตรงนะ จะเป็นแบบยกขึ้นอย่างนี้ฮะ ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยก้านไฟเลี้ยวไฟปัดก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเขาจะใช้มา ใช้แบบเนี้ย มาก่อนตั้งแต่ก่อนรุ่น Next Gen ละ ก็คือว่าในรุ่นเดิมอะครับที่เป็น Ford Focus เนี่ยก้านจะเป็นแบบนี้ เขาก็เลยใช้เลียนแบบมาจาก ของตัว Ford Focus นะครับที่เป็นก้านแบบนี้ก้านไม่ได้เป็นก้านตรงนะครับก้านยก แบบนี้นะครับ อันนี้ระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าที่ปรับ ไม่ใช่ระบบ ไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวาส่วนไฟหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟจะไม่ได้บิดที่ก้านนะครับเป็นการบิด เปิดจากตรงนี้นะครับไฟหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จุด ปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบหน่วงเวลานะครับก็ ปรับ ตรงนี้แล้วก็ปรับแบบหน่วงเวลาตรงนี้ได้นะครับส่วนหน้าจอเบื้องต้นนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับนี่ฮะก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ กิโลที่วิ่งไปนะครับ นะครับก็จะบอกจุดของ คาดเข็มขัดนิรภัยหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตรงจุดมาตรวัดเนี่ยเวลาเปิดกดคำสั่งเนี่ยกดตรงนี้นะ3ขีด กดไป1ครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นโหมดต่างๆของการใช้งานนะฮะโหมดต่างๆแล้วก็สามารถ กด โอเค ตรงนี้ครับเข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆได้อีกนะครับ แล้วก็นะฮะเราสามารถที่จะเช็ค คุณภาพ น้ำมันเครื่องได้นะครับ ว่าน้ำมันเครื่องอยู่ใน เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ นอกจากเช็คที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับ ก็ยังสามารถเช็คจากหน้าจอของโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อระบบ Ford Pass ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงระบบ Ford Pass กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ควบคุมมาตรวัดนะครับเนี่ยฮะเป็นการ วางสายรับสายนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลื่อนไปซ้ายขวาของ หน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการเข้าโหมดต่างๆของหน้าจอนะครับ เข้าโหมดแล้วก็เลื่อนนะครับ ตรงนี้เป็นแค่สัญลักษณ์บอกเลื่อนนะครับ แต่ว่าเราเลื่อนเนี่ย คือตรงนี้นะครับ เลื่อนก็คือโยกนะฮะโยกลง ก็โยกขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะเข้าคำสั่งนั้นก็กดโอเคตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็กด back ตรงนี้นะครับ back กลับนะครับ ฝั่งนี้ด้านขวานะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับ ก็จับ กระชับมือดีนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ระบบคำสั่งเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Sync 4 นะครับ ต้องบอกว่า Ford นี่ใช้ระบบ Sync นะครับ Sync ก็คือระบบ คำสั่ง ด้วยเสียงเนี่ยการสั่งด้วยเสียงเนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับ Ford ทำระบบนี้มา เป็น 10 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ Sync 1 2 3 4 จนมาถึงเวอร์ชั่นที่ 4 เนี่ยก็ค่อนข้างเสถียรขึ้น แล้วก็หน้าจอเนี่ยการทัชสกรีนหรือการทำงานเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อัปเกรดไปดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หน้าจอนะครับเป็นขนาด 10.1 นะครับ 10.1 นะครับนี่แอร์ไม่ได้เป็นออโต้นะครับแอร์ก็ยังเป็นการปรับมือนะครับ เป็นการปรับตัวนี้ ความเย็นนะ AC ปรับองศานะครับ แล้วก็ปรับพัดลมนะฮะตรงกลางนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ พวก ระบบเสียงต่างๆนะครับ แอร์นะครับ ถ้าเรา ดับรถนะครับ ในฟังก์ชันที่เราเปิดไว้แบบนี้นะครับ เปิดสตาร์ทรถมามันก็ติดแบบเดิม แต่ถ้าเราปิดไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราดับรถมันก็จะดับไว้เหมือนขั้นตอนสุดท้ายที่เราใช้งานอยู่นะครับ จอเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าในรุ่นนี้ครับ รองรับทั้งApple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless นะครับไร้สายเลยนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆของรถเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับของ Ford เนี่ยไม่ได้เป็นเล่มสมุดที่จะเปิดอ่านนะครับ มีส่วนหนึ่งฮะแต่ว่าไม่ละเอียดเท่าในจอแล้วในจอเนี่ยจะบอกพวกฟังก์ชันต่างๆของ รถนะครับ การใช้งานต่างๆที่เราสามารถ ตั้งค่าต่างๆ เปิดปิด หรือว่า อ่านคู่มือในรถได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำรีวิวของหน้าจอรุ่นนี้แยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าใน Ford นะครับตั้งแต่รุ่น XL เนี่ย ก็จะได้ระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาด้วยนะครับ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับก็คือ เวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เนี่ยแล้วรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถุงลมทำงานหรือว่าท่อน้ำมันเสียหายเนี่ย รถจะทำการโทรนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ให้เราเองโทรไปที่ศูนย์ช่วยเหลือ 1669 นะครับด้วยตัวรถเองนะครับ แล้วก็ เบื้องต้นเท่าที่ทราบข้อมูลก็คือว่า รถจะโทรเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้า ผู้โดยสารในรถเนี่ยไม่มีการ ตอบรับสายอะไรเงี้ยฮะรถก็จะส่งตำแหน่งของรถเนี่ยไปยังศูนย์ช่วยเหลือเองนะครับให้เพื่อให้มีคนมาช่วยนะครับ อันนี้ก็คือระบบ โทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนะฮะแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับที่ได้มาจากโรงงานเช่นกันนะครับระบบ Ford Pass นะครับ Ford Pass ก็คือสามารถ ใช้ร่วมกันกับแอปพลิเคชันของ Ford นะครับที่ได้มาจากโรงงานได้ทุกคันนะครับ ก็คือสามารถจะปลดล็อกรถนะครับ หรือว่า start รถ นะครับ หรือดับเครื่องรถเนี่ยได้โดยระยะไกลนะครับ เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไกลขนาดที่ว่าอยู่ต่างประเทศก็สามารถทำได้นะครับ ก็ขอแค่ คุณมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีซิมมากับรถเลยนะครับ ให้มาจากโรงงาน แล้วก็ใช้ฟรีนะครับณปัจจุบันที่ผมรีวิวนี้ยังเป็นการใช้ฟรีอยู่นะครับ แล้วก็มาต่อมานะครับพอร์ตนะครับพอร์ตที่เสียบนะฮะจะได้ทั้ง 2 พอร์ตเลยก็คือพอร์ต USB Type A นะครับ แล้วก็พอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็จุดชาร์จโทรศัพท์ไร้สายไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีให้นะครับ ระบบเกียร์ธรรมดานะครับ 5 speed นะครับ เวลา สตาร์ทรถนะครับจำเป็นที่จะต้องเหยียบ คลัตช์ด้วยนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดนะครับ นะฮะแล้วก็เวลาเข้าเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าเกียร์ถอยหลังนะฮะจะเป็นการดึงนะครับ ดึงแล้วโยกไปตำแหน่งที่มุมเกียร์1นะครับ นะฮะถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับ แล้วก็หลังจากเราเข้าเกียร์นะครับ สมมุติเราเข้าเกียร์1อย่างเงี้ยฮะเราเข้าเกียร์1เราก็แค่ ปล่อยคลัตช์เนี่ยรถก็จะเคลื่อนไปด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะใช้อีกเท้าหนึ่งอะแตะเบรกได้ เพราะบางทีเราขึ้นเนินอยู่เนี่ยเราก็อยากที่จะแตะคันเร่งไปด้วยนะครับ แต่ว่ารถมันอาจจะไหลเนี่ยเราก็อาจจะต้องขยับมาแตะเบรกนะครับ แต่ว่าอันนี้ครับก็สามารถแค่ปล่อยคลัตช์เบาๆรถก็เลื่อนตัวแล้ว เราอีกเท้าหนึ่งก็จะสามารถที่จะแตะเบรกเลี้ยงเบรก ได้อยู่นะครับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยววกมาเรื่องพวงมาลัยนิดนึงฮะลืมแจ้งว่าพวงมาลัยนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็เวลาที่ความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยก็จะช่วยหน่วงให้นะครับไม่เร็วจนเกินไปนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราขับเนี่ยมันจะลดความเมื่อยล้าของเรานะในการขับได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเลี้ยว ต่างๆเนี่ยมันก็มีความคมในการเลี้ยวง่ายนะครับแต่ว่าพอความเร็วมากขึ้นพวงมาลัยก็จะ ปรับความหน่วงให้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่จุดอื่นนะครับตรงนี้นะครับ เก๊ะตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะมีนี่นะครับนี่มี power outlet 12 โวลต์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็จุดกลางนี่ ถ้าเป็นในรุ่น ไขสตาร์ทเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นใช้แพลตฟอร์มเดียวกันในรุ่นที่เป็นกุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทเนี่ยกรณีที่ปุ่มสตาร์ท แบตเตอรี่หมดเนี่ยก็เอามาวางตรงนี้ได้เฉพาะในรุ่นที่เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับที่จะเอามาวางตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีกล่องเวลารถที่ออกจากศูนย์นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีเบาะแคปให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้ายังไม่ได้ใส่เบาะแคปเนี่ยก็จะเป็น กล่องนะครับมีกล่องมีฝาปิดนะครับ ให้นะครับนี่ กล่องนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่แรงนะครับ ลำโพง4จุดนะครับในรถนะครับ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็นตัวดึง ฝากระโปรงหน้านะครับ
และรุ่นนี้นะครับตอนนี้เรา มาทำโปรโมชั่นนะครับขายในราคาพิเศษนะครับ เป็นรถใหม่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถใหม่แต่เป็นรถใหม่ที่ยังค้างสต็อกอยู่นะครับจึงมาขายในราคาพิเศษนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่2สีนะครับนั่นคือสีเงินกับสีดำนะครับวันนี้นำมาขายในราคาเพียง 495,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 495,000 บาทนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อสดหรือซื้อไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้นะครับสามารถจะทักนะครับโทรมาสอบถามผมหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับกับเกี่ยวกับ ยอดดาวยอดผ่อนนะครับแต่ละงวดนะครับเท่าไหร่บ้างก็สามารถทักไลน์มาสอบถามผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ